ครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับอยากจะเน้นย้ำ ในเรื่องของกติกานะครับ บัญญัติ 11 ประการนะครับ ข้อแรกนะครับ ห้ามเหยียบวงโดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าท่านจะวางหรือยิงนะครับ ข้อที่ 2 ห้ามยกเท้า ข้อที่ 3 ห้ามเล่นเกิน 1 นาทีนะครับ ถ้ากรรมการเตือนนะครับนักกีฬาเล่นเกิน 1 นาทีการเตือนนักกีฬา 1 คน ที่กำลังจะเล่นเหมือนการเตือนนักกีฬาทั้งทีมนะครับถ้าครั้งที่ 2 ท่านได้ใบเหลือง ลูกที่ท่านกำลังจะเล่นหรือเล่นไปแล้วจะถือเป็นลูกฟาวล์ทันทีนะครับ ข้อถัดมานะครับห้ามเอาลูกคู่แข่งขันมาเล่น นะครับ ขณะตีหรือโยนลูกออกไปแล้วนะครับ ห้ามออกจากวงก่อนที่ลูกจะถึงพื้น ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะการตีพึบนะครับ ห้ามปรับสนามนะครับ ถ้าท่านจะวาง เลือกปรับจุดตกได้1จุดเท่านั้นนะครับ ถ้าจะยิงหรือตีลูกคู่แข่งขัน ห้ามไปตกไปแต่งบริเวณหน้าลูกที่ท่านจะยิงหรือตีโดยเด็ดขาดนะครับ ขณะทำการแข่งขันนะครับห้ามทำการฝึกซ้อมนะครับถึงแม้ว่าสนามด้านข้างจะว่างอยู่นะครับห้ามทำการฝึกซ้อมโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้โทรศัพท์ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นะครับ ห้ามออกนอกสนามนะครับก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ห้ามทำให้คู่แข่งขันเสียสมาธินะครับ เช่นคุยเสียงดังยืนเคาะลูกก้มๆเงยๆนะครับ ห้ามใช้เสียงเชียร์ตัวเองหรือเสียงเชียร์ดูถูกคู่แข่งขัน นะครับขณะที่เราทำได้หรือคู่แข่งขันเล่นพลาดนะครับ ห้ามแสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมนะครับ เตะวงกว้างลูกนะครับ โต้เถียงกรรมการด่าทอคู่แข่งขันหรือผู้ชมนะครับนี่คือบัญญัติ 11 ประการนะครับ ส่วนกติกาที่ผมจะเน้นย้ำนะครับ เรื่องแรกนะครับ ห้ามยกวงนะครับหรือยกลูกเปตองขึ้นจากสนามโดยเด็ดขาดนะครับ การยกวงหรือยกลูกขึ้นจากสนามถือว่าเกมของท่านสิ้นสุดแล้วนะครับในเที่ยวนั้น ลูกที่เหลือ จะไม่มีสิทธิ์นำมาเล่นนะครับ ก่อนที่ท่านจะโยนลูกเป้าออกไปนะครับขอให้ check mark ก่อนนะครับ check mark วงก่อนที่จะโยนลูกเป้านะครับ วงกลมนะครับ ชิดเส้นท้ายฝาด้านหลังได้เลยนะครับการขึ้นวงครั้งต่อไปให้นำวงไปครอบที่ลูกเป้า ถ้าไม่ประสงค์จะเล่นนะครับถอยหลังเป็นแนวเส้นตรงมาได้จากหัวสนามไม่เกิน 11 เมตร ซึ่งเราได้ check mark ไว้แล้วนะครับว่าถอยมาได้แค่ไหนนะครับ ลูกเป้านะครับชิดเส้นซ้ายขวาได้เลยนะครับด้านบน ห่างจากด้านบน50 เซนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนักกีฬาก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับให้ท่านได้ปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดด้วยนะครับ